ปั้นลิงตุ๊กตาดินปั้นหน้าทะเลนท่าทางหลากหลายสไตล์มีทั้งใบหน้ายิ้มรวมถึงสวมใส่ชุดตามเทศกาลต่างๆของไทยกลายเป็นสินค้าโอท็อป5ดาวของตำบลยางโทนอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีที่มีผู้คนเข้ามาเลือกซื้อนำกลับไปเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษและซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกที่แสนน่ารักและน่าประทับใจโดยตุ๊กตาลิงปั้นนี้มีแนวคิดมาจากนางวิภาพรจันทรัตน์ประธานกลุ่มปั้นลิงที่เปลี่ยนอาชีพจากการทำเกษตรกรรมหันมาปั้นตุ๊กตาลิงขายมานานกว่า 8 ปีแล้วหลังประสบปัญหาภัยแล้งจนไม่สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรได้
จากที่เมื่อ20 กว่าปีนะคะแม่ไปค้าขายอยู่กรุงเทพนะคะแล้วว่างจากงานการเกษตรกรรมเนี้ยนะคะเราก็ไปหาขายของแบบว่าเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเขาขายอยู่แม่ก็เลยสนใจเพราะว่ามันสวยงามดีอะไรเงี้ยก็เลยลองรับเขาไปขายรับขายอยู่ได้ไม่นานนะคะก็แบบก็กระแสตอบรับจากลูกค้าแต่แบบทั้งในประเทศต่างประเทศพวกต่างชาติก็ชอบคิดว่าเราชอบงานตัวนี้พอเรามาอยู่ลพบุรีว่าเราก็นึกขึ้นมาลพบุรีเนี่ยมันมีลิงเป็นสัญลักษณ์เราก็เลยลองมาเอามาทำลิงลิงเขามีลีลา action น่ารักอะค่ะก็ปรากฏว่าขายดีกว่าแบบอื่นๆภูมิใจที่ว่าเราสามารถสร้างรายได้ ให้กับคนในชุมชนเราได้แล้วเหมือนเวลาเราได้ไปประชาสัมพันธ์ตามที่ต่างๆแม้แต่ในต่างประเทศเราก็เหมือนได้ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีของเราอะค่ะ
คุณผู้ชมคะตุ๊กตาลิงปั้นนอกจากจะเป็นสินค้าประจำจังหวัดลพบุรีแล้วนะคะลิงยังเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดลพบุรีอีกด้วยค่ะและนอกจากนั้นนะคะตุ๊กตาลิงปั้นยังเป็นสินค้าที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านภายในพื้นที่แล้วก็ยังสามารถทำให้ชาวบ้านนะคะช่วยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ นายวิชาญพันอุดรองประธานกลุ่มปั้นลิงจังหวัดลพบุรีเล่าถึงขั้นตอนการปั้นตุ๊กตาลิงว่าต้องอาศัยความประณีตผสมกับจินตนาการเดิมจะใช้แป้งขนมปังผสมกับดินสอพองต่อมาใช้เพียงดินสอพองเป็นวัตถุหลักในการนำมาใช้ปั้นตุ๊กตาลิงเพราะต้องการให้ตุ๊กตาดินปั้นมีจุดขายที่การใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์โดยปั้นเป็นตุ๊กตาลิงสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์จังหวัดลพบุรีรวมถึงตุ๊กตาในรูปแบบอื่นๆอีกด้วยทำให้ได้รับกระแสตอบรับจากยอดขายดีมาก
มันต้องมีจินตนาการด้วยอะคล้ายๆว่าว่าลักษณะของลิงมัน เล่นยังไงซนยังไงอะไรเงี้ยมันต้องมีลีลามันทำให้แบบดูน่ารักขึ้นอ่ะส่วนมากจะเป็นพวกแม่ลูกอ่อนออกงานไล่ไม่ได้เขาก็จะเฝ้าบ้านทำงานบ้านไปด้วย อะไรพวกนี้ แล้วเราก็ให้มาหัด พอเป็นเสร็จแล้วก็เอาแป้งไปปั้นที่บ้าน
ตุ๊กตาปั้นลิงกลายเป็นสินค้ายอดนิยมทำให้ชาวบ้านในพื้นที่มีรายได้ในครัวเรือนเพิ่มขึ้นหลังจากการว่างเว้นการทำเกษตรกรรมรวมถึงกลุ่มแม่บ้านให้มีรายได้เพิ่มขึ้นสามารถทำงานที่บ้านและเลี้ยงลูกไปพร้อมกันได้อีกด้วยนางนิพาโชคพานิชชาวบ้านหมู่ที่2ตำบลยางโทนจังหวัดลพบุรีบอกกับทีมข่าวว่าเดิมทีเป็นเพียงแม่บ้านไม่มีอาชีพหลักหลังจากหันมารับงานปั้นตุ๊กตาลิงทำให้มีรายได้ต่อเดือนถึงหลักหมื่นบาททำให้มีเงินเก็บและมีเงินใช้จ่ายในครัวเรือน
ประมาณ 3-4 ปีได้แล้วอะค่ะ ได้เยอะค่ะได้ช่วยค่านมลูกค่ากับข้าวจากที่ไม่เคยมีรายได้ก็มามีรายได้กับนักเรียนนะคะเยอะ
ถ้าใครสนใจฝึกอาชีพปั้นลิง ให้มาได้ที่หมู่ที่7บ้านบ่อตะปังค่ะที่กลุ่มของเราคนในชุมชนเรามีรายได้เพิ่ม แล้วก็มีอาชีพเสริมไม่มีการไปทำงานนอกพื้นที่ต่างจังหวัดเราก็จะอยู่กันในครัวเรือนทำให้ครอบครัวอบอุ่น
ไอเดียการใช้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดและการเพิ่มรายได้ให้ท้องถิ่นทำให้ตุ๊กตาปั้นลิงได้รับรางวัลการันตีคุณภาพคือรางวัลโอท็อประดับ 5 ดาวในปี 2555 จากความพร้อมด้านผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ของจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ตุ๊กตาลิงปั้นยังถูกนำไปจัดโชว์แสดงไกลถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดลพบุรีจนได้รับความสนใจจากชาวฝรั่งเศสและประเทศต่างๆอีกมากมายถือเป็นความสำเร็จอีกก้าวของการร่วมกันพัฒนาสินค้าชุมชนที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านและกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่โกอินเตอร์ไปยังแดนไกลสร้างความภาคภูมิใจให้กับเจ้าของแนวคิดและคนไทยอีกทั้งยังกลายเป็นเครื่องการันตีว่าหากคนไทยคิดลงมือทำสิ่งใดแล้วจะไม่แพ้ชาติใดในโลก ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพสุพิชยาจัญญารัตน์ TNN ช่อง 16 รายงาน
เห็นแล้วก็มีความสุขจริงๆนะคะนี่คือตุ๊กตาลิงปั้นค่ะที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะก็จะมีลิงปั้นตัวพิเศษขนาดใหญ่หน่อยนะคะที่ถือไมค์
ค่ะ ค่ะ
TNN นะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยเขาก็ไปทำเป็นรูปแบบอื่นๆเช่นพวงกุญแจหรือแม้แต่ที่
อืม ค่ะ
ติดบนดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะคะจะนำเป็นของใช้ของขวัญของฝากของที่ระลึกก็ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็วัตถุดิบที่เขานำมาใช้หรือวัสดุที่นำมาใช้เนี่ยนะคะก็ทำมาจากแป้งขนมปังค่ะดินสอพองนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีวัสดุอะไรที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายเด็กๆเล่นได้ผู้ใหญ่เองก็สามารถที่จะใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหลายคนบอกว่าแล้วถ้าเกิดมันเปื้อนจะทำยังไงสำหรับตุ๊กตาลิงปั้นแบบนี้นะคะเขาบอกว่าวิธีการก็คือใช้แอลกอฮอล์เนี่ยมาเช็ดฆ่าเชื้อโรคเพราะว่าด้วยความที่เขาทำมาจากแป้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จะเอาไปลงเล่นน้ำไม่ได้
ไม่ได้
คือจะจุ่มน้ำมากไม่ดีนะคะนี่แหละค่ะก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะน่ารักทีเดียวนี่ห้ามนำไปทานนะคะเห็นว่าเป็นแป้งเป็นแป้งเพราะว่ามันมีกาวลาเท็กซ์อยู่ด้วยแล้วก็มีสารกันบูดอยู่ด้วยเดี๋ยวจะกลายเป็นอันตรายซะก่อนนะคะคุณผู้ชมที่สนใจค่ะติดต่อไปได้นะคะที่คุณวิภาพรจันทรัตน์ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
0890878647 ค่ะหรือว่า 0879226039 นะคะเดี๋ยวเราเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะนี่ถ้าเกิดว่าบางคนสั่งมาเป็นกล่อง
ค่ะ อืม
ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะบอกถึงข้อมูลผลิตภัณฑ์ว่าทำมาจากอะไรวิธีการดูแลรักษาด้วยรวมไปถึงที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อด้วยนะคะช่วยกันอุดหนุนค่ะกลุ่มลิงปั้นน่ารักทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นของโอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลพบุรีเขาเลยเพราะลพบุรีเนี่ยเรื่องลิงนี่เขาดังมาก
ใช่ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของทางจังหวัดนะคะก็น่าจะเป็นต้นแบบให้กับจังหวัดอื่นๆนำเอกลักษณ์ของจังหวัดตัวเองมาพัฒนาเป็นสินค้าให้กับชาวต่างชาติรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยได้เลือกซื้อเลือกหากันด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ เอาจริงๆก็มีเสน่ห์ไม่แพ้พอแฟงนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้คล้ายอยู่นะคะที่ถือกล้วย
สีด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ